สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะวันนี้อยากจะมาแบ่งปัน 4 วิธีดีท็อกซ์ลำไส้ที่คุณสามารถทำเองได้ง่ายๆ ทุกวันเลยนะคะ ต้องบอกว่าดีท็อกซ์เนี่ยแปลว่าการขจัดพิษ การล้างพิษ การชำระล้างเนาะเพราะฉะนั้นมันก็คือกระบวนการตามปกติของลำไส้ของเรานั่นแหละ เพราะลำไส้ของเรามีหน้าที่เก็บสิ่งที่ดีเอาไว้ถูกไหมอาหารที่ย่อยแล้ว ไอ้ที่ไม่ดีเขาก็จะนำออกไป เพราะฉะนั้นวิธีการดีท็อกซ์ลำไส้ที่ดีที่สุดก็คือการทำให้ลำไส้ของเราทำงานได้ตามปกตินะคะ เราจะมีการใช้ชีวิตเอื้อให้เราดีท็อกซ์ได้ดีอย่างไรได้บ้างหนึ่งเลยนะคะ เราขจัดพิษได้ด้วยน้ำก่อนเลยค่ะ ให้เราดื่มน้ำอุ่น1แก้วทันทีหลังตื่นนอน การดื่มน้ำอุ่นเนี่ยนอกจากจะเป็นการส่งสัญญาณไปกระตุ้นระบบย่อยแล้ว ก็ยังเป็นการชะล้างลำไส้ดีมากๆ กระตุ้นการขับถ่ายด้วยค่ะ 2 นอกจากน้ำเนาะเราให้ลมไล่ค่ะ นวดท้องไล่ลมนะคะ ยืดเหยียดไล่ลมในท้องดีลำไส้เราก็จะไม่มีลมคงค้างแล้วก็ทำให้ระบบย่อยของเราดีนั่นเอง มีหลายท่ามากๆแดงเคยทำคลิปเอาไว้ลองไปดูนะคะแดงทำท่าเหล่านี้ทำทุกวันข้อ 3 ค่ะทำอะไรได้อีกบำรุงทำให้ลำไส้เราแข็งแรงจะได้ดูดซึมดีแล้วก็ขับถ่ายของเสียออกได้ดีด้วยการกินอาหารเช้าในช่วง 7-9 โมงเช้าค่ะ ในช่วงเวลาเนี้ยในทางแพทย์แผนจีนบอกไว้ชัดเจนมากว่าเป็นช่วงเวลาที่เส้นลมปราณเนี่ยมันมาตรงบริเวณกระเพาะแล้วก็ม้ามแล้วก็ลำไส้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินอาหารในช่วงนี้มันก็จะทำให้กระเพาะกับลำไส้ของเรามันทำงานดีย่อยได้ดีก็จะไม่เหลือของเสียคงค้างให้เป็นพิษเป็นปัญหาให้เราต้องมานั่งขับต่อนั่นเองนะคะแค่กินอาหารเช้านี่แหละมีวงเล็บนิดนึงสำหรับอาหารเช้านะคะมื้อเช้าควรจะเป็นมื้อที่เราให้เวลากับตัวเองนะคะถ้าเป็นไปได้กินอาหารที่หลากหลายมีประโยชน์จะดีที่สุดนะคะแล้วก็เริ่มด้วยอะไรอุ่นๆเสมอจะดีกับระบบย่อยค่ะข้อ 4 เราจะทำอะไรได้อีกเพื่อที่ให้ลำไส้ของเราทำงานได้ดีผ่อนคลายแล้วก็ขจัดพิษได้ดีขึ้นก็คือให้เราทำเรื่องที่ทำให้อารมณ์เบิกบานวันละ1อย่างค่ะขอแค่วันละ1อย่างเพราะว่าระบบย่อยของเราเนี่ยมันจะทำงานได้ดีในภาวะผ่อนคลายค่ะระบบประสาทพาราซิมพาเทติกเนี่ยมันรอให้เราช่วยเหลือมันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดช่วงไหนรู้สึกว่าเฮ้ยลำไส้ไม่ค่อยดีถ่ายไม่ค่อยออกรู้สึกลำไส้มีพิษเยอะเป็นไปได้ว่าเครียดหรือเปล่าลำไส้รู้สึกว่าตึงเกร็งหากิจกรรมทำตรงข้ามเลยค่ะทำยังไงก็ได้ให้เราผ่อนคลายเบิกบานนะคะแล้วมันจะเชื่อมโยงปรับของมันเองได้นะคะนี่ก็เป็น4อย่างนะลองสังเกตตัวเองดูว่าเรามีข้อไหนที่ยังตกหล่นอยู่เพื่อที่จะสามารถช่วยลำไส้ให้ขจัดพิษได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ4อย่างนี้ลองนำไปทำกันดูค่ะแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่นะคะวันนี้แพทย์แผนไทยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ